เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic ตาโต ปี เก้าหก เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับพร้อมใช้งานได้เลยกับราคาถูกๆเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถสวยพร้อมใช้งานได้เลยครับเป็นรุ่นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับคันนี้ขี่เที่ยวก็ได้ขี่ใช้งานก็ดีครับเครื่องดีแอร์เย็น เบรก เอ บี เอส ครับภาษีไม่ขาดสีสันยังสวยเงางามครับเดิมๆบางๆ ก็มีริ้วรอยกันบ้างนะครับ ครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย คุ้มอีกคันนะครับคันนี้ห้องเครื่องเดิมๆเครื่อง วีเทค ครับบอดี้เดิมไม่เคยโดนชน บอดี้นะครับรอยพับรอยอาร์คจากโรงงานอยู่ครบๆครับไม่เคยโดนชนถึงบอดี้ ดูกันใกล้ๆครับคันหน้าเดิมๆเลยครับ เครื่อง วีเทค เบรก เอ บี เอส นะครับ ภายในเบาะหนังสภาพยังสวย เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าเบาะไม่ขาดห้องโดยสารสะอาดครับ เบาะก็มีลายงาบ้างครับ โดยรวมแล้วก็ยังพร้อมใช้ครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับคันนี้สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่นนทบุรีติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ